มันสะใจบอกเลยว่าเป็นหูฟังที่ฟังแล้วโคตรสะใจเลยครับ สวัสดีครับผมชาร์ปปี้นะครับอยู่กับผม Chappie Channel กับช่วง ChappieReview นะครับผมและวันนี้เราจะนำอะไรมารีวิวนั่นแหละครับคุณถามถึงกันเยอะมากนะครับและตอนนี้ครับเขาได้ส่งมาถึงมือผมแล้วมันคือนี่ไง แว็บมันอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับมันคือ PLEXTONE G25 ครับผมและเราจะมาแกะกล่องรีวิวกันเลย นี่นะครับ PLEXTONE G25 นะครับเรามาดูกล่องกันก่อนนะครับกล่องเขียนว่า Plextone Lightweight Gaming Gear Gunfire Enhancer เฮ้ยเขาบอกว่าสีดำนี้ Gunfire Enhancer แต่ถ้าเป็นสีแดงเนี่ย Footstep Enhancer ครับผมคือตัวลำโพงหูฟังมันเปลี่ยนได้เว้ยแล้วแบบสีดำเอาไว้ฟังเสียงปืนหรือว่าทิศทางปืนแต่ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยมันจะได้ยินเสียงฝีเท้าดีกว่ามันก็จะเหมาะสำหรับเกม FPS แบบแนวนึงนะครับเกมไหนที่แนะนำอยากฟังเสียงเท้าเหรอก็น่าจะเป็นพวก pubg พวก Free Fire นะครับแต่นะครับข้างหลังเขียนว่า Variable Sound Cell for Replace มันสามารถถอดเปลี่ยนได้เว้ยนี่ครับถอดเปลี่ยนได้และกล่องนะครับใช้ได้สำหรับ PC PS4 Xbox One Nintendo Switch นะครับครั้งนี้โมเดลสีแดงนะครับจะเป็นจุดสีแดงตรงนี้นะครับ Rib Bullet Design คือออกแบบเหมือนหัวกระสุนนะครับ 3.5 L shape plug Jack 3.5 แบบตัว L นะครับ Microphone with HD Voice นะครับ Anti Noise โอเคตรงนี้เขียนว่าตามนั้นนะครับแล้วเราจะมาแกะกล่องดูกันเลยครับผมสำหรับตัวนี้ PLEXTONE G25 และบอกเลยว่าตอนท้ายครับผมมันมีส่วนลดแน่นอนครับ ปึ๊บ นี่นะครับกล่องออกแบบมาสวยหรูเป็นสีดำด้านแล้วออกมาแล้วครับผม นี่ออกมาแล้วนี่นะครับมีคู่มือนะครับคู่มือก็เป็นทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะครับ แต่ของแค่นี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องดูคู่มือครับเพราะเราเก่ง <laughs> เราดูเราก็รู้ว่าเรารีวิวมาเยอะแล้ว <laughs> ในตัวส่วนของอะไหล่นะครับ นี่คือตัวยางเป็นแบบเล็กและแบบใหญ่นะครับอันนี้สำคัญเก็บไว้ไม่โยนทิ้ง อันนี้คือตัวต่อสายเพิ่มความยาว แล้วก็ตัวหนึ่งเป็น เอาไว้ต่อกับ PC นะครับอีกด้านหนึ่งเป็นหูฟังด้านหนึ่งเป็นไมโครโฟนนะครับต่อเข้าเคสคอมพิวเตอร์ที่ไม่ใช้แจ็ค combo ส่วนใหญ่โน้ตบุ๊กนะครับจะเป็น combo ก็คือเสียบไปรูเดียวใช้ได้ทั้งหูฟังและไมโครโฟนเลยนะครับก็จะเป็นแจ็คแบบ3ขีดอย่างนี้แต่ถ้าเป็นแจ็คแยกนะครับสังเกตง่ายๆครับจะเป็นอย่างละ2ขีดครับนะครับนี่ครับเพิ่มความยาวก็เพิ่มความยาวประมาณ1เมตรนะครับเนี่ย1เมตรแล้วก็มาดูที่ตัวหูฟังกันเลยนะครับสีแดงสดใสจังเลยนี่นะครับสีแดงสดใสจังเลยปึ๊บมีอะไรนะ ใบรับประกันซ่อนอยู่ตรงนี้ครับผมใบรับประกัน1ปี warranty เก็บไว้ สายเป็นแบบแบนผมก็จะแกะออกมาก็รู้ว่าเราชอบสีแดงว่าส่งมาให้แต่สีแดง นะครับแจ็คนะครับเป็น 3.5 สามารถเสียบเล่นกับโน้ตบุ๊กได้เลยเป็นตัว L ด้วยเหมาะสำหรับเสียบกับมือถืออย่างยิ่งครับผมตัวนี้เห็นไหมแล้วก็ยืดหยุ่นได้เห็นไหมครับไม่หักไม่งอไม่เหมือนสายโทรศัพท์หูฟังบางรุ่นนะครับที่ตรงนี้ชอบแตกรุ่นไหนวะ <laughs> สายแบนคือข้อดีของมันคือมันจะพันกันยากครับเรามาดูที่ตัวหูฟังกันเลยและแน่นอนครับอุ้ยเท่เท่บอกเลยว่าเท่ครับผมมันเหมือนกระสุนเลยเว้ยนี่เห็นไหมมันออกแบบมาเหมือนกระสุนเลยครับผมเนี่ยมันเหมือนหัวกระสุนอ่ะเป็น magnet ครับเป็นแม่เหล็กครับที่มันจะดูดตัว L ตัว R แบบชัดเจนนะครับไฮไลท์ของตัวนี้คือตัวนี้มันหมุนออกได้เห็นไหมนี่ตัวนี้มันหมุนออกได้เห็นไหม ถ้าเราอยากใส่สีแดงนะครับเขาบอกว่าสีแดงเนี่ยเน้นฟังฝีเท้าแต่ถ้าสีดำเนี่ยเน้นฟังเสียงกระสุนครับเทียบกันระหว่างสีแดงกับสีดำมันต่างยังไง มันต่างกันครับผมดูว่าสีแดงนะครับสีแดงมันใหญ่กว่าสีดำครับสีดำมันจะเล็กกว่านะครับฝาครอบลำโพงเนี่ยมันใหญ่กว่ากันครับดีไซน์สวยมากนะครับดีไซน์เป็นแบบเหมือนหัวกระสุนน่ะสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมแบบ FPS อะไรอย่างนี้นะ Battle Royale นะแบบทรงแบบทหารทหารหน่อยนะบอกเลยว่าคูล <laughs> นี่ผมใส่สีแดงนะครับแล้วเราไปดูที่ตัว controller กันเฮ้ยดีไซน์เท่นะครับนี่คือตัว controller นะครับมีปุ่มสามเหลี่ยมนะครับเป็นปุ่ม play ปุ่ม pause ปุ่มกดข้ามนะครับตัว volume ก็เป็นดันขึ้นดันลงนะครับบวกลบนะครับไม่ต้องแบบกดจิ๊กจิ๊กนะเป็นแบบดันขึ้นดันลงแบบนี้นะครับ และที่สำคัญครับมันมีน้ำหนักเบามากครับเนี่ยครับเบามากครับผม ใส่แล้วเก็บเสียงดีมากเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นเกมกันดูนะครับว่ามันจะให้ความรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับระหว่างสีดำกับสีแดงนะครับไปเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นเกมกันดูเลย
และเสียงที่คุณได้ยินนี้นะครับคือเสียงจาก นี่นะครับไมค์ตัวนี้เลยหูฟังตัวนี้เลย
โรเตสวัตถุได้ยินไหม
เสียงดังฟังชัดดีไหมครับผมสำหรับหูฟังและไมโครโฟนตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะไปทดสอบเลยว่า เราจะเป็นยังไงบ้างในเกมแต่สำหรับในเกม Call of Duty นะครับการฟังเสียงกระสุนไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับเพราะเมื่อไรที่คุณลั่นกระสุนนะครับหรือว่าเมื่อไรที่คุณยิงปืน ในแมปมันจะเห็นเป็นจุดแดงเลยฉะนั้นเสียงฝีเท้าจึงสำคัญกว่าครับเวลาคนที่เข้ามาใกล้เราอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับในแมปจุดแดงๆเนี่ยครับ นะครับ เสียงระเบิดตูมตามแบบอันนี้มากเลย แน่นอนเอ้ยอย่ายิงกูอย่ายิงกู โอ้โห มันยิง RPG ใส่กรู ไอ้กรวกไอ้กรวก โอ้โหไส้แตกเลย cutscene แม่งโคตรเท่อะ หูฟังนี้จะทำให้พี่ได้แชมป์ไหม ลงมาแล้วมีคนไหมเอ้ยมีคนมาว่ะ เปิดไปก่อนเปิดก่อนได้เปรียบ ก่อน นี่ไงล่ะ <laughs> เห็นไหมผมได้ยินเสียงเป็นวิ่งมาครับเมื่อกี้ เป็นไงล่ะเจอ RPG กูเข้าไป ตายไปหนึ่งศพ <laughs> ผมได้ยินเสียงตีนอีกแล้ว ผมได้ยินเสียงฝีเท้าชัดมากครับสำหรับหูฟังตัวนี้นะ ยิงมันไม่ตายว่ะ เฮ้ย เฮ้ย มาไงวะ โหมันมาหน้าประตูนี้พอดี ได้โอกาสคนที่สองครับ
You're up, soldier. Now go sort this fucker out.
โอ้ย
Worse for wear. You're heading back to base.
เอ้ ยมันสาบ
Lost that one, but we'll come back stronger next time.
งอกไปแล้วนะ เมื่อกี้ โอ้ย บ้าชะมัด
หลังจากเล่นเกมกลับมาแล้วครับความรู้สึกต่างกันอยู่นิดนึงนะครับก็คือสีดำเนี่ยมันก็จะแบบมันจะแหลมกว่าได้ยินเสียงฟิวเสียงกระสุนอะไรเนี่ยแต่ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยมันก็จะได้ยินเสียงฝีเท้าปุ๊บส่วนตัวผมชอบสีแดงนะเอาไว้ฟังเสียงฝีเท้าเสียงที่คุณได้ยินไปในเกมนะครับเป็นเสียงจากไมค์ตัวนี้นะครับซึ่งคุณภาพนี้เป็นแบบ HD นะครับบอกเลยว่าเสียงก็โอเคเลยแหละใช้ได้ตัวนี้อาจจะเป็นหูฟังติดตัวเล่นเกมสำหรับผมไปอีกนานเลยจนกว่าจะมีตัวใหม่มา ลองฟังเพลง โอ้ลองฟังเสียงครับ เฮ้ย มันเหมือนแบบเสียงหูฟังแบบใหญ่ๆแล้วมันตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้เยอะมากครับได้ยินเสียงแบบเสียงอย่างอื่นเลยได้ยินเสียงเพลงแล้วพอมันใส่ไปในหูมันแบบบุมบับบุมบับอยู่ในหูนะครับแบบมันสะใจบอกเลยว่าเป็นหูฟังที่ฟังแล้วโคตรสะใจเลยครับเดี๋ยวเราลองไปดูสเปคและราคาเท่าไหร่และจะซื้อยังไงนะครับสำหรับหูฟังตัวนี้ถ้าคุณอยากได้นะครับแต่บอกเลยว่าเสียงดีเสียงโอเคเลย สำหรับตัวนี้นะครับน้ำหนักเพียง 3.9 กรัมเท่านั้น มีตัวเปลี่ยนเสียงสีดำเหมาะสำหรับการแสดงเสียงปืน สีแดงนะครับเหมาะกับฟังเสียงฝีเท้านะครับ ไมโครโฟนนะครับป้องกันสัญญาณรบกวนตัวคุมสายรองรับการปรับแต่งได้หลายระดับ ราคาหูฟังตัวนี้นะครับ 329 บาท จากราคาเต็มนะครับ 359 นะครับ ซื้อ 2 ชิ้นรับส่วนลด 5% แต่ถ้าคุณใช้ส่วนลดนะครับเพก016 นะครับเพก016 คุณก็จะได้ส่วนลด 20 บาทต่อ 1 ชิ้นนะครับฉะนั้นถ้าใครอยากซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเลย แล้วก็ทิ้งรายละเอียดไปด้วยนะครับ สีนะครับก็จะมีประมาณ 3 สีนะครับ มีเขียวดำแล้วก็มีแดงนะครับ 329 บาทถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับหูฟังที่คุณภาพดีขนาดนี้นะครับ แล้วก็เป็นแบบ รูปทรงออกแบบแบบอย่างสวยงามนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็ตัดสินใจกันได้เลยนะครับสำหรับหูฟังตัวนี้ที่ออกมาใหม่ล่าสุดนะครับจากทาง Plextone นั่นเองครับผมรับรองว่าคุณจะได้หูฟังดีราคาถูกแน่นอน ที่นี่ที่เดียวกับ Chappie Review นะครับผม นะครับผมถ้าชอบใจคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับคราวหน้าผมจะนำอะไรมารีวิวอีก ก็ต้องรอติดตามเลยวันนี้อยากจะบอกว่า อะไรที่เร็วกว่าม้าคือลาครับ เพราะว่าลาไปก่อน สวัสดีครับ